แต่ละคนอ่ะ มาเรียนภาษาอังกฤษกับติวเตอร์แคนได้ยังไง ย้อนอดีตนิดนึง
เรื่องนี้คือแบบ ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วได้เนาะ
10 กว่าปีเลยเหรอ ถึงเหรอ ไม่ถึงมั้ง ถึงไหม ไม่ถึง
ไม่ถึง บ้าเหรอ มันแค่
2 3
8 ปีแล้ว
ประมาณ6 ปี6 ปี ไม่คือเริ่มแรกจริงๆแล้วอ่ะพวกเราอ่ะคือพี่แคนอยู่อักษรใช่ป่ะส่วนเราอ่ะอยู่นิติ แล้วเราก็เป็นชมรมดนตรีไทย แล้วก็มาเล่นด้วยกัน เสร็จแล้วเราก็มารู้จักกันแต่ตอนแรกเราก็รู้ว่าพี่เขาสอนภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เรียนกับเขาหรอกจนกระทั่งถึงวันหนึ่งเราไปสอบมั้งแล้วเหมือนกับลง story เลยแล้วพี่เขาเห็นเขาก็ถามว่ามาแม่เดี๋ยวกูติวให้ฟรีครั้งหนึ่งรับรองมึงได้เลยแล้วเขาก็ติวให้ฟรีหนึ่งครั้งนั้นก็เลยเรียนกับเขา
จริงปะเนี่ย
จริง
ฉันไม่เก็บ
พี่ติวให้ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ไม่ไม่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
อันนั้นมันเป็นอดีตที่แบบเขายังไม่ได้ทำเพจ คือตอนนั้นคือแบบไปเรียนกันตามสตาร์บัคเออ คือเริ่มแล้วคือพอเรียนแบบชั่วโมงหนึ่งคือวันนั้นเขาสอนชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งจริง แล้วหลังจากนั้นก็เลยลงเรียนกับเขายาวอะไรเงี้ย คือที่น้องๆคณะนิติศาสตร์มาเริ่มเรียนกับเขาหลายๆคนอ่ะ ก็คือผมเนี่ยแหละเป็นคนส่งมาบอกเออพี่มาเรียนกับพี่แคนดี สำเร็จมาหลายคนแล้ว ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังทุกคนก็ได้ดิบได้ดีไปเรียนมหาลัยดัง ๆ กันทั้งนั้น
ผมก็ไปเรียนต่อกับพี่แคนเป็นคนที่สองเพราะว่าไอ้พี่วินนี่แนะนำมาพี่แคนเขาก็มีแบบมี trick มีกลเม็ดหลาย ๆ อย่างที่แบบทำให้แบบเราสามารถไปสอบแล้วมันก็ได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณต้องพึ่งแต่อาจารย์อย่างเดียวนะครับ คุณไปสอบเนี่ยใครไปสอบ คุณไปสอบไม่ใช่อาจารย์ไปสอบ คุณก็ต้องมีความขวนขวายความพยายามเองของคุณด้วย
เอาใหม่ความกดการขวนขวาย
การขวนขวาย ถูกการขวนขวายมีความแล้วก็ความพยายามส่วนตัวด้วย
โอเว่นมาเรียนกับพี่แคนได้ไง
ก็เพราะพี่วินนี่แหละครับเว้นเป็นคนที่ภาษาอังกฤษไม่ได้เรื่องเลยพี่วินนี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเว้นทำแบบนี้ไม่ได้นะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นประตูที่ต้องผ่านไปนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบไปหาใครสักคนที่จะสอนมึงเรื่องนี้ได้หน่อยเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็แนะนำให้พี่แคนมา ก็เรียนกับพี่แคนทางน้ำตาเลยช่วงนั้น
อันนี้มีที่มาที่ไปก็ต้องขอบคุณโอเว่นที่มาเรียนด้วยเดี๋ยวนะนิดเดียวนิดนึงฮะต้องขอต้องเหยียบก็ต้องขอขอบคุณโอเว่นด้วยที่มาเรียน แล้วก็แบบเหมือน มาด้วยความที่แบบ เขียน writing ไม่เป็นพูดไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นก็คือคิดละชิบหายแล้วกูเด็กจุฬามา <laughs> ทำไมมันไม่ได้อะไรเลยวะ ก็เลย เกิดเป็นเขาเรียกว่า initiative ที่จะต้องมีคอร์สปรับพื้นฐานเกิดขึ้น ก็คือคอร์สปรับพื้นฐานที่ สรนัทได้เรียน แล้วก็คอร์สปรับพื้นฐานที่ทุกคนลง IELTS กับผมมาครับได้เรียนฟรีอ่ะก็คือเป็นชีตที่พัฒนามาจากที่สอนโอเว่นตอนที่ไปสอนกันตามร้านกาแฟ ใช่
เมื่อก่อนนี่คือแบบเราต้องไปหาที่ที่นั่งเรียนเนาะเพราะเราพี่ตรงไหนตรงไหนดีตรงนี้ดีไหมตรงนี้ดีไหมเนาะเดี๋ยวนี้พี่แคนมีสถาบันแล้วนะครับ